Q and A ทีแรกฉันบอกว่าผมบอกว่าผมจะทำ Q and A วันไหนนะ มันพูดใช่ไหมเออกูไม่เอาละไม่ใครไป Q and A หรอก คุณจะเงียบเหงามาครั้งที่แล้วแหละ ใช่คุณจะเงียบเหงามาครั้งที่แล้ว เรามาดูกัน Q and A หนึ่งนะครับจากบ๊อบเด็กติดเกมเขาพิมพ์มาว่า กูชอบดูอนิเมะเรื่องอะไรนะฮะ นี่ไง ข้อหนึ่ง Q and A นะข้อหนึ่งผมชอบดูอนิเมะเรื่องอะไร ไอไอกูคิดนึกก่อน ไอไอที่มันตายแล้วเป็นสลามอ่ะไอที่มันตายแล้วมันเกิดมันเป็นสลามไอไอไอกูคิดก่อน ไอ อ๋อเกิดใหม่ทักทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วอะไรนั่นแหละฮะพี่ชอบตัวละครตัวไหน คอน นะฮะ คอน โอเคฮะ หมายถึงตัวไหนในเรื่องเหรอหรือว่ายังไง ถ้าตัวไหนในเรื่องนะฮะกูชอบสองตัวฮะ ตัวเดียวดิ ก็พระเอกแหละกูชอบพระเอกตัวเดียวผมชอบเล่นเกมอะไร Minecraft กับ Roblox ฮะ อ๋อแล้วก็โมบาย นะฮะ Q and A นะครับจาก เซ ตันกูดนะฮะเซตัน ปกติกูเรียกเซไตไปตลอดเลยเฮ้ยอ่ะเซตันเหรอวะ ข้อหนึ่งผมทำ YouTube มากี่ปีแล้ว น่าจะทำ YouTube มากี่ปีแล้วนะ ผมทำ YouTube ตั้งแต่วันที่ ผมเปิดช่องตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะฮะ สิบเอ็ด ที่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ธันวาสองศูนย์สองศูนย์นะฮะ ใช่ฮะน่าสองปีกว่าละ ไอเชี่ยอย่าไปสนนะฮะไอของข้อความกลุ่มโง่กลุ่มแง่นะฮะ สร้างมาแบบเชี่ยก็ไม่รู้เลยก็เอาไหน คลิปแรกนะฮะ หนึ่งปีที่แล้วฮะเออปีเดียวอยู่ ต่อไป คอนเทนต์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ธรรมดาฮะ อ่านมังงะอย่างเดียว นอกนั้นเหรอ ไปทำอะไรละกูอ่าน อ่านมังงะเดียวนะฮะที่พวกมึงให้กูทำเนี่ย จะเปิดหน้าตอนไหน สองร้อยห้าสิบซับ กูจะเปิดหน้า นะ อ่า ตอนนี้มัง ผมรู้สึกว่าชอบผมอัปรีอัปยศมากนะฮะ ร้อยซับนะฮะ Q and A ก็ทำแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคิวการ์ด Q and A บ๊ายบายครับ